ความจริงของความเป็นสามีภรรยา ความจริงของความเป็น เจ้าคนนายคน ความจริงของความเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของคน นี่คือหลักธรรมะ อันเป็นของจริงที่เราทุกคนควรจะเรียนรู้ ในเมื่อเราเรียนรู้แล้วเรายอมรับสภาพความเป็นจริง ในความเป็นของเรา เพราะเรายอมรับสภาพความเป็นจริง เราจึงจะปฏิบัติหน้าที่ของเราได้โดยสมบูรณ์ การปฏิบัติหน้าที่โดยขาดตกบกพร่องเพราะเราไม่ยอมรับสภาพความเป็นจริงในสิ่งที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบัน อีกปัญหาหนึ่งการกำหนดรู้ที่ลมหายใจ หมายความว่าอย่างไร กำหนดอย่างไร การกำหนดรู้ลงที่ลมหายใจ หมายถึงการกำหนด ลงตรงที่ลมสัมผัสที่ปลายจมูกที่ผ่านออกผ่านเข้า ให้ทำความรู้สึกไว้ที่ตรงนี้ในเบื้องต้นก่อน เมื่อกำหนดอยู่ที่ตรงนี้ เมื่อจิตเริ่มมีอาการสงบลงไปนิดหน่อย จิตอาจจะวิ่งตามลมเข้าวิ่งตามลมออกก็ปล่อยให้จิตวิ่งตามลมเข้าลมออกอยู่อย่างนั้น ขอให้จิตกำหนดรู้อยู่ที่ลมหายใจแม้ลมหายใจจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ตาม ก็กำหนดรู้ที่ลมหายใจ แม้ว่าลมหายใจจะปรากฏคล้ายๆกับว่าเป็นท่อยาวหรือเป็นฟันเป็นอะไรแล้วแต่มันจะแสดงขึ้นมา ก็ให้กำหนดรู้ลงที่จิตตัวผู้รู้รู้อยู่ที่ลมหายใจอย่างเดียว แล้วจิตจะค่อยสงบละเอียดลงไปทีละน้อยละน้อยจนกระทั่งลมหายใจหายขาดไป เมื่อลมหายใจหายขาดไปแล้วก็ไม่ต้องทำความตกใจ เมื่อลมหายใจหายไปแล้วจิตก็ไม่มีเครื่องรู้ จิตก็รู้อยู่ตรงที่จิตอย่างเดียว ก็กำหนดรู้ที่จิตเท่านั้น จนกว่าจิตจะละเอียดลงไป ถึงแม้ว่าจิตจะไม่รู้ไม่เห็นอะไรก็ตามขอให้มีความสงบสว่างละเอียดลงไป จนกระทั่งถึงอัปปนาสมาธิ ข้อที่สองคนที่ตายไปแล้วกลับมาเกิด ได้จริงหรือ วิญญาณออกจากร่างไปสู่ร่างใหม่ เหมือนกับถอดเปลี่ยนเสื้อผ้าเก่าสวมชุดใหม่ฉะนั้นหรืออย่างไรโปรดอธิบาย คนตายไปแล้วถ้าหากยังมีกิเลสเป็นเหตุให้เกิดก็ต้องกลับมาเกิดอีก แต่จะเกิดเป็นอะไรสุดแท้แต่กรรมที่ทำไว้ วิญญาณเป็นของกลาง ถ้าตายไปแล้วจิตนี่วิญญาณตัวนี้มันไปยึดอะไร หรือเคยทำบาปทำกรรมอะไรเกี่ยวกับสิ่งที่มีชีวิตเอาไว้ ถ้าบาปกรรมอันนั้นจะให้ผลก็ไปเกิดเป็นสิ่งนั้น ทีนี้ในเมื่อท่านถามถึงไอ้คนที่ตายไปแล้ว กลับมาเกิดใหม่จริงหรือไม่อันนี้จริง การตายของคนนี่ มีลักษณะสองอย่าง ถ้าคนธรรมดาตายอยู่ในขณะที่จิตกำลังวุ่นวายไม่มีสมาธิ พอตายไปแล้วนี่วิญญาณออกจากร่างเขาจะรู้สึกว่าเขามีตัวติดไปด้วย แล้ว เขาจะไม่มีความรู้สึกว่าร่างกายที่เขาเคยอาศัยอยู่แต่ก่อนนั้นเป็นของเขา แม้ว่าผู้ที่จะเอาศพเขาไปเผาหรือไปฝังก็ตามเขาไม่รู้เลยว่าเอาอะไรไปฝังไปเผา เพราะเขาไม่รู้ว่าเป็นกายเดิมของเขา เขาลืมหมดสิ้น เพราะว่าในความรู้สึกของเขานั้นเขามีกายใหม่ติดตัวเข้าไปอยู่ อันนี้เป็นลักษณะของคนตายโดยธรรมดา ทีนี้ถ้าหากว่าคนตายในสมาธิ คนตายในสมาธิเนี่ย ถ้าสมาธิที่จิตท่องเที่ยวอยู่ในกามาวจรกุศล พอตายปุ๊บลงไปร่างเทวดาความรู้สึกในจิตของเขาก็กลายว่าเขามีร่างเป็นเทวดา แต่ถ้าผู้นั้นจิตอยู่ในฌานตายปุ๊บลงไปนี่ จะรู้สึกว่ามีแต่ดวงจิตอันเดียวเท่านั้น ไม่ปรากฏว่ามีร่างกาย อันนี้ เหตุจากที่อาตมาเคยได้ลองตายลองดูหลายครั้งหลายหนแล้วมันเป็นอย่างนั้น ส่วนที่ จะมาเกิดใหม่นี่ไม่ได้หมายความว่าตายจากคนแล้วมาเกิดเป็นคน วิญญาณเป็นของกลางตายจากคนอาจจะไปเกิดเป็นสัตว์ก็ได้สุดแท้แต่กรรม ทีนี้ในเมื่อมาพูดถึงกรรมแล้ว ใครที่จะทำความเข้าใจว่า บุญกับบาป เป็นสิ่งที่มีค่าเท่ากัน บุญบาปมีค่าเท่ากันอยู่ที่ตรงไหน อยู่ตรงที่ถ่วงดวงจิตของสัตว์ให้ติดข้องอยู่ในวัฏฏะสงสาร แต่แตกต่างกัน โดยการให้ผล บุญให้ผลเป็นสุขบาปให้ผลเป็นทุกข์ แต่ คุณค่าที่ทำให้จิตของผู้ติดอยู่ในบุญกับบาป ให้ติดข้องอยู่ในวัฏฏะสงสารนั้นมีค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติธรรมเมื่อบรรลุอรหัตผลแล้วต้องสลัดทิ้งทั้งบุญและบาป ถ้ายังเกาะบุญอยู่ก็ยังคล้องอยู่ในวัฏฏะสงสาร เกาะบาปอยู่ก็ยังคล้องอยู่ในวัฏฏะสงสารยังไม่พ้น ต้องพ้นทั้งบุญและบาป อันนี้หลักฐานในพระไตรปิฎกกรุณาไปค้นดูเอา <coughs> ข้อ3การปฏิบัติสมถกรรมฐาน จะทำให้หยุดอยู่แค่นี้ ไม่ไปสู่วิปัสสนาจริงหรือ สมถกรรมฐาน ต่อบาทวิปัสสนากรรมฐานได้ อันนี้อาตมาได้อธิบายแล้วตอนที่กำลัง แสดงธรรม <coughs> ถ้าหากว่าผู้ปฏิบัตินั้นติดอยู่ในสมถะติดอยู่ในสุข ของความเป็นสมถกรรมฐานนั้น แล้วไม่พยายามที่จะทำจิตให้ก้าวขึ้นสู่ภูมิวิปัสสนากรรมฐาน คือหมายความว่าทำจิตให้สงบนิ่งเป็นอัปปนาสมาธิพอจิตออกจากอัปปนาสมาธิแล้วปล่อย เลยปล่อยโอกาส ไม่ตามเรียกว่าไม่ติดตามผลงาน อย่างจิตสงบนิ่งเป็นอัปปนาสมาธิพอจิตออกมาแล้วปล่อยให้พรวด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 ออกมาแล้วก็เลิกกันที อันนี้จิตจะไม่มีโอกาสก้าวขึ้นสู่ภูมิวิปัสสนากรรมฐาน แต่ถ้าว่าพอจิตถอนออกจากอัปปนาสมาธิหรือสมถะแล้วก็เกิดความคิดตั้งสติกำหนดตามรู้ความคิดนั้น จิตจะก้าวไปสู่ภูมิวิปัสสนากรรมฐานได้ โดยไม่ต้องยกเอาอนิจจารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มาพิจารณา เพราะโดยธรรมชาติแล้ว เมื่อจิตถอนออกมาจากอัปปนาสมาธิจิตจะรู้สึกว่ากายปรากฏ ในเมื่อกายปรากฏจิตก็ย่อมรู้กายคือรูป ในเมื่อจิตรู้กายคือรูปจิตก็ย่อมรู้เวทนาเพราะเวทนาเกิดจากรูปคือกาย แล้วจิตก็จะรู้สัญญาเพราะ ไอ้ความทรงจำต่างๆที่ผ่านเข้ามาทางทวารหกนั้นจิตย่อมจดจำเอาไว้ แล้วก็ วิญญาณในเมื่อรู้สิ่งใดขึ้นมาก็เกิดความรู้ขึ้นมาซึ่งเรียกว่าวิญญาณเมื่อรู้แล้วคิดปรุงแต่งในสิ่งนั้นๆมันก็กลายเป็นตัวสังขาร เพราะฉะนั้นการกำหนดดูรูปนาม ที่คำว่ารูปดับนามเกิด รูปดับนามเกิด หมายถึงว่า ในขณะที่เรากำหนดรู้รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอยู่ เมื่อจิตยังไม่มีสมาธิอย่างละเอียดแนบเนียน เราจะยังรู้สึกว่ากายปรากฏอยู่ ลมหายใจยังมีอยู่ เมื่อจิตสงบเป็นสมาธิละเอียดเข้าไปแล้วจิตจะปล่อยวางความมีรูปคือกาย ในเมื่อปล่อยวางความมีรูปคือกาย รูปหายไปเวทนาหายไปสัญญาหายไป รูปดับ จิตไม่ได้พัวพันกับรูปเวทนาสัญญา อารมณ์มันน้อยลงจิตจึงเด่นขึ้นมาเรียกว่านามเกิด ทีนี้ภายในจิตอันนั้นในขั้นนี้ยังเหลืออยู่แต่สังขารกับวิญญาณ แล้วจิตก็จดจ้อง อยู่ในสิ่งที่รู้ในส่วนละเอียดอยู่อย่างนั้น จิตในตอนนี้อยู่ในอัปปนาสมาธิอยู่ในฌานเหมือนกัน บางท่านอาจจะเข้าใจผิดว่า จิตอยู่ในอัปปนาสมาธิในขั้นสมถะนี่มันจะไม่มีความรู้อะไรเลย ย่อมจะเข้าใจอย่างนั้น แต่ความจริงแล้วสมถะในขั้นต้นนี่เป็นแต่เพียงปฐมจิตปฐมวิญญาณมโนธาตุสติยังไม่เป็นมหาสติ จึงไม่สามารถก้าวขึ้นสู่ภูมิวิปัสสนากรรมฐานได้นอกจากจะฝึกหัดน้อมนึกปรับปรุงปฏิปทาเอาเอง จนกว่าจิตจะสามารถเดินโดยลำพังของตัวเองได้ แต่ถ้าหากว่าจิตผ่านการพิจารณามาอย่างช่ำชองแล้ว จิตย่อมจะสงบลงไปสู่อัปปนาสมาธิปรากฏว่าตัวหายไปหมดแล้ว แล้วก็ยังมีสิ่งที่รู้ปรากฏขึ้นมาอยู่ สิ่งที่รู้อันนี้จะเรียกว่าอะไรก็เรียกไม่ได้ มันมีแต่สิ่งที่มีอยู่เป็นอยู่เท่านั้น อันนี้เป็นความรู้ในขั้นโลกุตระ เรียกว่าอยู่เหนือโลกความรู้ที่มีชื่อเรียกนี่เรียกว่าความรู้ในขั้นโลกี ความรู้ที่ไม่มีชื่อเรียกไม่มีสมมติบัญญัติเป็นความรู้ที่อยู่ในขั้นแห่งโลกุตระ ย่อมไม่มีสมมติบัญญัติ อันเป็นสัจธรรม ทีนี้การ ในเมื่อทำสมถะชำนิชำนาญแล้วการต่อวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย การต่อวิธีง่ายๆก็คือคอยจ้องเวลาจิตถอนออกจากอัปปนาสมาธิเกิดความคิดแล้วตามรู้ความคิดนี่อย่างหนึ่ง ถ้าไม่อย่างนั้น ก่อนที่จะทำความสงบให้เป็นสมถะให้พิจารณารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ในแง่แห่งพระไตรลักษณ์คือไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาด้วยความคิดเอาคิดเอาคิดเอาตามที่เราจำได้มา แล้วต่อไปก็ ในขณะที่ค้นคิดพิจารณาอยู่นั้นจิตอาจจะสงบลงไปในระหว่าง ก็ปล่อยให้จิตสงบไป ในเมื่อจิตสงบลงไปถ้าจิตมีพลังพอที่จะปฏิวัติตัวไปสู่ภูมิความรู้ในขั้นวิปัสสนาได้จิตจะดำเนินความรู้ ไปเองคือมีความรู้ผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาเอง อันนี้ขอให้คำตอบเพียงแค่นี้ มามากมายเลยตอบไปเลย จิตใจวิญญาณ ต่างกันหรือไม่ และอยู่ที่ส่วนไหนของร่างกาย จิตใจวิญญาณนี่เป็นปัญหาที่ค่อนข้างละเอียด โดยความรู้สึก ถ้าเราตีความหมายตามรูปศัพท์ จิตกับใจมีมูลรากมาจากธาตุอันเดียวกันคือจิตธาตุเป็นไปในความก่อความสั่งสม แต่ว่า ท่านเจ้าพระคุณอุบาลี ท่านอธิบายไว้ว่าใจ คือส่วนที่เป็นกลาง จิต เป็นอาการที่ใจส่งกระแสออกไปรับรู้อารมณ์ ในเมื่อสัมผัสอารมณ์แต่ละอย่างละอย่างก็เป็นจิตแต่ละอย่างละอย่างแต่ตัวใจเป็นกลางอยู่ตลอดเวลา นี่ท่านเจ้าคุณพระอุบาลีสิริจันโทจันทร์ท่านอธิบายเอาไว้อย่างนี้ ทีนี้ และอยู่ที่ส่วนไหนของร่างกาย ท่านทั้งหลายเรียนมาแล้วว่าที่เกิดของความคิดอยู่ที่สมอง โดยธรรมชาติของจิตแล้วถ้าไม่มีส่วนประกอบเขาจะทำอะไรไม่ได้ วิญญาณนี่ขอตอบเป็นสองใน ในหนึ่งวิญญาณในขันธ์ห้า หมายถึง อายตนะภายนอกอายตนะภายในกระทบกันเข้าแล้วเกิดความรู้สึกขึ้นเรียกว่าวิญญาณตามทวารนั้นๆอันนี้เป็นวิญญาณในขันธ์ห้า อีกอันหนึ่งนั้นปฏิสนธิวิญญาณ คือวิญญาณที่รู้จักจุติและปฏิสนธิ หมายถึงวิญญาณในปัญหาที่ว่าคนตายแล้วไปเกิดใหม่หรือไม่ ตัวปฏิสนธิวิญญาณนี่เป็นวิญญาณดั้งเดิม เมื่อปฏิสนธิวิญญาณนี่มีแต่วิญญาณล้วนๆแกจะไม่มีความรู้สึกนึกคิดอะไรทั้งสิ้นและก็ทำอะไรไม่ได้ แต่เมื่อมีส่วนประกอบ คือประสาทในส่วนสมองหรือมันสมอง เป็นส่วนประกอบแล้ว แกจึงจะมีปฏิกิริยาสร้างความคิดนึกขึ้นมา อันนี้ขอตอบย่อๆเพียงแค่นี้ฝากไว้ให้ท่านทั้งหลายพิจารณาต่อไป <coughs> เจตสิกคืออะไร เจตสิกคือ คุณธรรมอันเป็นส่วนประกอบอยู่ในจิตเช่น เราภาวนาแล้วเกิดศรัทธา เกิดวิริยะเกิดสติเกิดสมาธิเกิดปัญญา ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเป็นเจตสิกประกอบอยู่ในจิต คุณธรรมอันใดเป็นวิหารธรรมเครื่องอยู่ของจิตอันนั้นคือเจตสิก ถ้าจะว่าอีกอย่างหนึ่ง อย่างสมมติว่าจิตกับพุทโธสัมผัสกัน จิตกับพุทโธสัมผัสกันนี่ พุทโธเป็นธรรมารมณ์ จิต เป็นมโน ทีนี้ทั้งสองอย่างนี้มันมาสัมผัสกันเข้า ก็เรียกว่าการสัมผัสและความรู้สึกว่าสัมผัสนั้นเป็นวิญญาณ ทีนี้ภาวนาพุทโธพุทโธแล้วเกิดสมาธิขึ้นมานั่นคือเจตสิก แล้วเกิดปัญญาขึ้นมานั่นก็คือเจตสิกเกิดสติขึ้นมานั่นก็คือเจตสิก เกิดศรัทธาเชื่อมั่นขึ้นมานั่นก็คือเจตสิก อันนี้ขอให้คำตอบอย่างนี้ ท่านเขียนไว้ในตำราว่า เจตสิกคือสิ่งที่ประกอบกับจิต บางท่านอาจจะเข้าใจว่า จิต นึกถึงรูปแล้วก็เป็นเจตสิก ทีนี้ จิตนึกถึงรูป มันเกิดความยินดียินร้ายขึ้นมาอันเป็นตัวกิเลสอันนี้เรียกว่าอกุศลเจตสิก แต่การสัมผัสรู้พอสักแต่ว่ารู้ เช่นตาเห็นรูปพับรู้ว่ารูปนี่คือวิญญาณ ความยินดียินร้ายพอใจไม่พอใจในรูปนั้นเป็นอาการของกิเลสนั่นคือเจตสิก อันนี้อีกประเภทหนึ่ง ถ้าเป็นคุณธรรมก็คือว่านักปฏิบัติสามารถสร้างพละห้าขึ้นในจิตได้มีศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา หรือสามารถรวมอริยมรรคลงเป็นหนึ่งเรียกว่าเอกายโนมัคโคมีสติเป็นตัวการ สามารถปฏิวัติจิตไปสู่ภูมิจิตภูมิธรรมได้อันนั้นคือเจตสิก เนวสัญญานาสัญญายตนะ หมายถึงอะไร เนวสัญญานาสัญญายตนะ ตามหลักวิชาการที่ ท่าน อธิบายเอาไว้ เมื่อผู้บำเพ็ญสมาธิ ดำเนินจิตตามภูมิแห่งสมาบัติ8เนวสัญญานาสัญญายตนะเป็นสมาบัติขั้นสุดท้ายหรือสูงสุด ของสมาบัติ8ความรู้สึกของจิตผู้ปฏิบัตินี้ท่านว่า จะว่ามีสัญญาก็ไม่ใช่จะว่าไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ คือหมายความว่าจะมีความทรงจำก็ไม่ใช่จะว่าไม่มีก็ไม่ใช่ปฏิเสธก็ไม่ได้รับรองก็ไม่ได้ ในลักษณะอย่างนี้ท่านเรียกว่าเนวสัญญานาสัญญายตนะ แต่ว่าอาตมาก็ยังไม่ถึงนะ อันนี้พูดตามแบบที่ท่านเขียนไว้ ทางพระพุทธศาสนาถือว่าจิตเป็นตัวผู้รู้ แต่ในทางแพทย์ถือว่าสมองเป็นตัวผู้รู้ ไม่ทราบว่า จิตและสมอง จิตและสมองเป็นตัวเดียวกันหรือไม่ อันนี้ก็ได้ในคำที่ว่าโดยธรรมชาติของจิตแล้วถ้าไม่มีส่วนประกอบ เขาไม่สามารถที่จะแสดงปฏิกิริยาหรือแสดงผลใดๆออกมาได้ โดยธรรมชาติเขาจะต้องมีส่วนประกอบคือมีกาย ส่วนประกอบของกายที่สำคัญก็คือมันสมอง ทีนี้ในเมื่อจิตกับมันสมองหรือประสาทสั่งการมาประกอบกันเข้าจิตจึงมีพลังสั่งการต่างๆขึ้นมาภายในร่างกายของเรา ทีนี้ถ้าหากว่าจะแยกประเภท ก็หมายถึงว่าจิตคือตัวผู้รู้รู้อยู่เฉยๆมันสมองนี่เป็นเนื้อสมองหรือเป็นมันสมองอันเป็นส่วนประกอบให้จิตมีพลังขึ้นมา ในเมื่อจิตมีพลังโดยธรรมชาติก็อาศัยพลังทางสมองนี่สั่งการ ถ้าไม่มีสมองเป็นส่วนประกอบจิตไม่มีปฏิกิริยาใดๆเกิดขึ้นทั้งสิ้น อันนี้ในทางที่กำหนดรู้ตามที่มันเป็น พอจิตเป็นนิ่งว่างแล้วหมอก็ว่างอยู่อย่างนั้นทำอะไรไม่เป็น พอมาสัมผัสกับร่างกายพับ เกิดมีตัวขึ้นมา มีความรู้สึกที่สมองเกิดสั่งการขึ้นมาทันที แต่จะอธิบายว่าอย่างไรท่านขอฝาก ท่านทั้งหลายไว้ช่วยพิจารณาด้วย ในขณะที่นั่งสมาธิจิตมักจะเผลอไปคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ทำอย่างไรจึงจะไม่ทำให้จิตเป็นอย่างนั้น อันนี้ต้องอาศัยการทำบ่อยๆภาวนาบ่อยๆทำให้มากๆภาวนาให้มากๆจนชำนิชำนาญแล้วจิตจะอยู่เอง การทำสมาธิในขั้นต้นนี่ในการเริ่มต้นนี่ก็ย่อม เราก็ย่อมจะลงทุนลงแรงหนักหน่อยเหมือนกันกับการบุกเบิกงานใหม่ เพราะงั้น การทำสมาธิเพื่อจะไม่ให้จิตส่งไปในเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ย เราต้องภาคเพียรพยายาม แต่อย่าไปเข้าใจว่าทำสมาธิแล้วทำให้เราหมดความคิด เราทำสมาธิเพื่อให้จิตสงบจากอารมณ์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันชั่วขณะหนึ่ง พอเราได้มองเห็นหน้าเห็นตาของจิตดั้งเดิมของเราว่าเป็นอย่างไร ในเมื่อเราอบรมสมาธิให้มากๆแล้วมีสติสัมปชัญญะดีแล้ว จิตของเรานี่มันยิ่งจะมีความคิดมากกว่าที่เราว่าเราคิดวุ่นวายอยู่เดี๋ยวนี้ แต่ความคิดที่มีสติเป็นตัวการสำคัญนั้นย่อม ไม่เป็นไปเพื่อความหนักอกหนักใจหรือก่อทุกข์ก่อยากให้แก่ใคร เพราะฉะนั้นการทำสมาธินี่เป็นสิ่งจำเป็น <coughs> ข้อสองการทำสมาธิทุกครั้งจำเป็นหรือไม่ที่จะต้อง ขึ้นพระกรรมฐาน อันนี้ไม่จำเป็น ขึ้นกรรมฐานหมายความว่าจะต้องเอาดอกไม้ธูปเทียนไปยกครูกรรมฐาน อันนี้เรียกว่าขึ้นกรรมฐาน ทีนี้เราจะขึ้นโดยนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พุทโธธัมโมสังโฆพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นศาสดาของเราเป็นคุณธรรม เราจะทำพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ให้เกิดขึ้นในใจของเรานี่คือทำใจให้สงบให้นิ่งให้สว่างเกิดพุทธะความผู้ตื่นพุทธะผู้เบิกบานพุทธะผู้รู้ขึ้นในใจของเรา โดยที่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไม่มีตัวไม่มีตนเป็นแต่คุณธรรมเท่านั้น ทีนี้ <coughs> อาตมาใคร่ที่จะขอเตือนบรรดาท่านทั้งหลายว่าการทำสมาธิอย่าไปขึ้นครูหรือยกครูกรรมฐาน การภาวนาพุทโธเนี่ยถ้าหากไปยกครูกรรมฐานขึ้นมาคือหมายความว่าเอาดอกไม้ธูปเทียนไปเรียนกรรมฐานจากท่านผู้ใดผู้หนึ่ง ท่านผู้นั้นมอบพระกรรมฐานให้คือให้ภาวนาพุทโธ ในเมื่อมาภาวนาพุทโธแล้ว กรรมฐานยกครูนี่มันจะทำให้มีปีติเกิดขึ้นอย่างแรง ในตอนแรกๆจะนึกพุทโธพุทโธในใจพอจิตเริ่มสงบลงมาหน่อยพุทโธพุทโธดังออกมา พอพุทโธดังช้าๆต่อไปก็ถี่เข้าถี่เข้าถี่เข้าลงผลสุดท้ายยังเหลือแต่โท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 คำเดียว ในเมื่อเงียบเสียงโทแล้วมีเสียงพูดขึ้นมาในทำนองเทศ แต่ไม่ใช่ผู้นั้นเป็นผู้เทศ กลายเป็นวิญญาณเข้ามาสิง การภาวนาโดยยกครูขึ้นกรรมฐานเนี่ยพลาดท่าเสียทีจะกลายเป็นโรคผีสิง อันนี้ขอเตือนทุกๆท่าน ทำความเข้าใจเอาไว้ หากไม่รักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ได้ทุกวัน จะปฏิบัติสมาธิให้เกิด มหาสติได้หรือไม่ สมาธิที่จะให้เกิดเป็นมหาสติปัฏฐานต้องอาศัยศีลเป็นประการสำคัญ แต่สมาธิจะทำเพียงแค่ว่าให้เกิดพลังจิตให้เกิดพลังให้เกิดพลังจิตหรือให้เกิดอำนาจอิทธิฤทธิ์อะไรต่างๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีศีล เช่นสมาธิของพวกเรียนไสยศาสตร์พวกพอกหนังบังฟันอะไรต่างๆนี่เขาก็อาศัยสมาธิเหมือนกัน แต่สมาธิจะให้เป็นมหาสติปัฏฐานต้องมีศีลเป็นพื้นฐาน ไม่มีศีลสติเป็นมหาสติไม่ได้ ฝึกนั่งสมาธิมานานแล้วแต่มีสิ่งหนึ่ง ที่ไม่หายไปนานๆจะเกิดมีอาการแสดงทาง อาการโดยมือ ทำสัญญาให้รู้โดยอาการเช่น สอนให้ระวังทวารหก ในขณะเดียว จิตจะคิดรู้ถึงความหมาย หรือบางครั้ง ปวดเมื่อยกายเพราะเดินมากไม่ใช่ขณะเวลาที่นั่งสมาธิ ก็จะ มีอาการบริหารกายส่วนนั้น เป็นการผิดหรือไม่ การเปลี่ยนอิริยาบถ ยืนเดินนั่งนอนเป็นการเปลี่ยนอิริยาบถ บางทีเราอาจจะบริหารกายแบบฤาษีดัดตน ท่านอาจารย์ฟั่นท่านทำ หรือแบบฤาษีดัดตนที่มีแบบฝึกหัดอยู่ที่วัดโพนะ อันนี้ไม่ผิด เป็นการบริหารกายให้มีความคล่อง สมาธิมีประโยชน์ต่อนักบริหารอย่างไร สมาธิมีประโยชน์ต่อนักบริหารและต่อทุกคนที่ไม่ใช่นักบริหาร สมาธิ ในเมื่อเราทำสมาธิให้มีจิตสงบมั่นคง ทำให้เรามีสติ มีความรู้สึกสำนึกผิดชอบชั่วดีได้ดี และสมาธินี้ถ้าใครทำถูกต้อง เดิมเป็นคนขี้เกียจจะกลายเป็นคนขยันเป็นคนไม่ซื่อสัตย์จะต้องกลายเป็นคนซื่อสัตย์ ยกตัวอย่างเช่น แม่บ้านขี้เกียจหุงข้าวให้ผัวรับทาน ในเมื่อทำสมาธิเป็นแล้วจะขยันในการหุงข้าวให้ผัวรับทานรู้จักหน้าที่ของตนเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นสมาธินี่มีประโยชน์แก่นักบริหารและนักปกครอง อย่าง เหลือที่จะพรรณนาทีเดียว ถ้าหากว่าท่านผู้ใดสามารถ รู้จักวิธีใช้อำนาจทางจิตได้ก็ยิ่งเป็นการดี ทำอย่างไรจะดึงผู้ประพฤติผิดให้ทำตัวอยู่ในศีลในธรรม จะมีอุบายอย่างไร อันนี้ต้องอาศัยการชักชวนบ่อยๆชี้แจงเหตุผลให้ฟังบ่อยๆ <coughs> ต้องใช้ความภาคเพียรพยายาม แต่เราอาจจะคิดว่า เราจะชักจูงบุคคลมาให้ทำดีให้มีศีลมีธรรมกันหมดทุกคนนั่นเป็นไปไม่ได้หรอก พระพุทธเจ้าท่านก็ทำไม่ได้ ถ้าหากพระพุทธเจ้าทำได้พวกเราก็คงไม่มีเชื้อสายที่จะให้เกิดมา เพราะฉะนั้นเราก็ทำเฉพาะที่พอที่จะทำได้ชักจูงพอที่จะชักจูงได้